สวัสดีครับผมก็แอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับสำหรับหวยลาวรวมต้นสัปดาห์นะครับเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างกับลาวรวมนะครับก็ เดินดีนะถ้าแทนคิดว่ามันเดินดี ก็ตามกันไปนะครับขอให้โชคดีสามตัวแตกวันนี้หรือว่าวันไหนๆที่ลงทุกวันนะครับผม เด่นวันนี้นะครับเด่นแปดศูนย์ครับแปดศูนย์มากับ อ๋อวันนี้มีหวยลาวด้วยเนาะลาวพัฒนานะครับ แปดศูนย์มากกว่าหกเจ็ดนะครับหนึ่งเก้าครับ แปดมานะครับแปดศูนย์ครับ แปดหกแปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดเก้านะครับ ศูนย์มาศูนย์หกนะครับศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า หลักร้อยหกนะครับ หกแปดศูนย์หกแปดหก หกแปดเจ็ดหกแปดหนึ่งหกแปดเก้า หกศูนย์หกครับหกศูนย์เจ็ดหกศูนย์หนึ่งแล้วก็หกศูนย์เก้า แอดแทนขอเน้นไปที่แปดนะครับ แปดศูนย์นะครับ แปดเจ็ด แปดหก เนาะ หกแปดศูนย์นะครับหกแปดเจ็ดแล้วก็หกแปดหกสำหรับ หวยลาวรวมนะครับผมวันจันทร์ที่ สิบห้าสิงหาคมนะครับผม แล้วก็ เราแรกคือเรา extra นะครับแปดโมงครึ่งส่วนวันนี้มีหวยลาวพัฒนาลาวพัฒนาก็จะเป็นช่วงบ่ายหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงเช้านี้จะไปลุยหุ้นก่อนนะครับสำหรับหุ้นวันจันทร์เอาเป็นว่าขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันจันทร์ที่สิบห้าสิงหาคมครับ